สวัสดีเอฟ
สวัสดีครับ
ซีน้องโอมทุกคนนะครับ
อันนี้ก็คือแบบ โอมต้องบอกยังไงก็คือเป็นเป็นครูเลยนะครับคือเป็นอย่าง
เออเป็นคู่
เป็นครูครับเป็นครูนะครับนี่ครับ
จะคนเมืองเลย
หกพันเจ็ดครับ
หกพันเจ็ด ใช่ใช่ ใช่ มึงเคยอะไร คนเบิ่งหกพันเจ็ดบ่ ฮะ คนเคยอะไรเบิ่งเบิ่งคนเบิ่งหกพันเจ็ดบ่ ไม่สนใจไหนถ้าผมถามคนผมว่ามีแต่คนทุกคน หกพันเจ็ดอ่ะ เอามาว่าคือสาวอย่าง
เดี๋ยวพอกันได้ อย่าว่าเถอะ
อันนั้นมีมีมีอย่างยังเดียวแล้วมั้ง
โอ้มีครับโอ้มีครับ ก็อยู่กันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังหลายๆเรื่องเลยนะครับ คืออมมาอยู่ทหารมันมี ตอนแรกผมคิดว่ามันมีข้อเสียนะครับแบบ มันเป็นอย่างคือแบบ คิดในเนื้อซ้ำใจในแบบโชคชะตาของนะครับพอมาถึงทุกวันนี้แบบ เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเขาสอนให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความอดทนขึ้นแล้วก็รู้จักเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ แม้กระทั่งท่าเดินนะครับ แม้กระทั่งท่ากินเข่าท่าหลายๆท่านะครับ เปลี่ยนหมดนะครับเดี๋ยว มันจะเปลี่ยนยังไงโอมไม่รู้นะครับแต่คนรอบข้าง ครูที่ฝึกโอม คุณครูเขารู้หมดครับว่าเออเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับสำหรับของขวัญทุกๆชิ้นนะครับ โอ้ผมคิดว่าจะส่งให้น้องไลฟ์นี้นะครับเริ่มแรกผมมาสิไลฟ์ Facebook แต่ว่ามัน ย่านแบบเพิ่นแชร์ออกไปแชร์ออกไปเราย่านคนเบิ่งหลายเดี๋ยวมันสิเป็นกระแสที่บ่ดีนะครับได้ไลฟ์ในนี้ ไลฟ์ในนี้เพราะว่ามันบันทึกบ่ได้มันลบไปเลยครับ แต่ถ้าไลฟ์ใน ในอ่า ใน Facebook มัน สวัสดีพี่อะไรลุงคิวา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณจิ๊บด้วยสำหรับเพชรเม็ดงามเม็ดนี้จะไม่ลืมพระคุณอย่างยิ่งพี่ๆที่ส่งมานะครับ เอ่อพักนี้ก็โควิดตั้งแต่ผมเข้ามามันสองสองหมื่นสองหมื่นกว่าเลยนะครับ ผมกับเป็นห่วงหนูห่วงเป็นห่วงพ่อกับแม่นะครับอยู่บ้าน ผมกับเบิ่งข่าวเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่า ปีนี้เป็นปีแรกที่ ทหารเขาไม่ให้เยี่ยมญาตินะครับอยู่มาสามเดือนไม่มีวันที่ได้เยี่ยมญาติเลยนะครับแบบคิดถึงแบบ อมตอนอมเข้ามาแรกๆคือแบบ สองอาทิตย์แรกเขาจะให้เยี่ยมญาติใช่ไหมครับแบบคิดว่าเออพี่พี่ เอฟ ซี จังไดก็ต้องต้องมาหาน้องแน่นอนนะครับมาหาอมแน่นอนเพิ่นคือสิแบบคิดฮอดอมแห้งแบบ พี่ๆคือสิซื้อแบบนอกกินมาให้โอมหรือพ่อกับแม่สิซื้อของมาให้นะครับมาหาเป็นกำลังใจให้ลูกชายแต่ว่า เขามาอยู่แล้วมันบ่เป็นจังซั่นครับ ด้วยที่สถานการณ์โควิดมัน มันระบาดครับ เลยต้อง งดเยี่ยมญาตินะครับแต่ ทางค่ายก็ให้เล่นโทรศัพท์เป็นทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ใช่ครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยง ผมก็เคลื่อนไหว ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับก็เคลื่อนไหวเพราะว่าอม ตอนนั้นมันไม่สามารถถ่ายรูปได้นะครับมันอยู่ในช่วงการฝึกอยู่ ไม่กล้าขยับอะไรมากมาย <laughs> ก็มันผ่านมาแล้วก็ถือว่าสุดยอดนะครับในช่วงการฝึก สนุกมาก คิดถึงวิธีมากด้วย กว่าจะนอนหลับแต่ละคืนโอ้ทรมาน อ่ะแต่แต่นิ้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ เก่งมากๆครับ มัน มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้อมสู้นะครับหนึ่งเลยคือ กำลังใจจากพ่อแม่นะครับ รองลงมาคือพี่ๆที่อยู่ด้วยกันพี่ พี่นุกพี่ปายแล้วก็หลายๆคนนะครับ หลายๆคนโทรมาให้กำลังใจเช่นพี่ออนพี่สิงห์นะครับแล้วก็มีพี่ๆที่ให้กำลังใจอมนะครับที่อยู่ในนี้ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับ เย่มีแห้งขึ้นเยอะเลย <laughs> พี่ๆก็เป็น <laughs> พี่ๆโอ้ยบอกเขากลับไปกลับมาอุ้มแบบ เอาตรงๆอุ้มเขินครับผมไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว เก่งมากๆครับขอบคุณครับคิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับขอบคุณ
โอ้
สวัสดีครับ ครับพี่โอผมไลฟ์สดอยู่ครับ
เอฟ ซี ฝากให้
ปาด
แอนทำเองแซนด์วิชทำเอง
ยังมีอีกวะ
บอกกินด้วยนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปกินในเบิ้ลเบิ้งเลยครับอ่ะขอขอกล่องน้ำ
ไม่ไม่เอา
ไม่เอาครับ
เอา
เสียเลยบอกครับ
แฟน บอกพี่แป้งทำมาให้
พี่แป้งทำมาให้
ไหน
ครับ
เออบอกเขาหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ไม่กินสวยนะเว้ย ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
คนมาเพื่อสิ่งนี้
ขอบคุณครับ ประสิทธิ์ เหนียวกินป่ะ เออเมากันเออเดี๋ยวจะเมาเด้อ เดี๋ยวพากันเมากินป่ะเดี๋ยวนั่นแล้วจังเมาเดี๋ยวอะไรสุดกัน อันนี้โอมไม่รู้นะครับขอบคุณพี่แป้งนะครับสำหรับแซนด์วิชสี่อันแต่โอมก็กินไม่หมดหรอกแต่จะแบ่งให้พี่ๆกินเออแบ่งให้เพื่อนๆกินนะครับได้มาสี่อันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แป้งไหนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับแซนด์วิช แล้วให้เอ่อคุณครูนายสิบเอามาให้ด้วยตากฝน แล้วจิว่าคิดค่ามาส่งเหรอเพื่อนแม่นบ่แล้วจิว่าคิดค่ามาส่งดิ
คำสั่งนี้เด็ดขาดที่สุด
<laughs> เมียเมียบอกเมียเพื่อนบอกโอ้
คำสั่งนี้เด็ดขาดที่สุด จะมีผู้ผลมาดีเนาะ
แล้วมันสิกล้าตัดเนาะ
<laughs> เมียใส่หัวเลย
แม่ใส่มันเอาแซนด์วิชมาให้
ขอบคุณนะครับพี่แป้งถ้าพี่แป้งดูอยู่ก็เดี๋ยวกินให้เลยนะครับเนี่ย เขาหล่นมา
เป็นยังไง
ไอ้นกไปสิครับ
ปลั๊กไฟหน่อย
ปักไฟในตู้ มาเอาอันแซนด์วิชไปกิน แบ่งกันนะ เดี๋ยวห่อไว้นึงไว้กินยำเจ้า แบ่งให้เพื่อนสองอันครับเดี๋ยวมัน มันจะกินมาทัน
น้องโอม
พี่แป้งรายงานตัวหน่อย
ใจดีมากเลยครับน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่เถิดนะครับ พูดไปเพื่อนห้องกินต้น inbox มาเลยนะครับ ว่าพี่บอกว่า
ระวังกินคอ ใช้ไอ้นุกครับ มันเนี่ยจังไหนเนี่ย ไอ้นุกยังอยู่วะ
เนี่ยเสือแค่บอกเลยว่ากี่เสือแค่
ผมไม่เห็นพี่นุกครับให้แกคอมเมนต์หน่อย ยิ้มแล้ว ดีคิวสั่ง แต่ผมเริ่มชอบทรงผมทรงนี้แล้วครับไม่ไม่ได้สระผมเลย แม่บอกตั้งแต่เขาตัดผมทรงนี้ไม่ได้สระผมเทียเนาะยาสระผมบ้างตลอด
เขาอยากบอกอยู่จะมาอยู่ขายแล้วผมมาสามเดือน ได้ผมเลยยังอยากต้องผมก็บอกแค่
ที่จริงผิวไม่นะครับแต่ผมใช้ฟิลเตอร์เฉยเดี๋ยวผมเปิดในเบื้องครับเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่ เออ ผิวมันใหม่ครับ มันอยู่ในช่วงการฝึก ธรรมดาผมไม่ได้ซีเรียสครับแรกๆผมก็รับสภาพตัวเองไม่ได้ครับแบบ สิวขึ้นเต็มหนานะครับพี่ๆตอนนั้น แล้วก็ดำแห้งนะครับ แบบป้าดเป็นอย่างอมคือดำแห้งเนี่ยรับสภาพความไม่ได้ จนมาถึงตอนนี้ก็โอเคแล้วครับทุกอย่างมันก็เฮ้ยแว่นตาอะไรเนี่ย ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ผมกินหมกก่อนค่อยแคป
เอาเพิ่นบอกไปว่าไปว่าสงสัย
อืมโอมมีอะไรจะบอกพี่พี่ เดี๋ยวให้โอมเคี้ยวหมูก่อนครับ เดี๋ยวออกไปนี้โอมน่าจะพักไปนี้ พักมือพักโอมได้พักบอกกี่มือนะครับแต่โอมก็มีผลงานเพลงให้พี่ๆติดตามนะครับ คาดว่าน่าจะสิบเพลงเลยมีเพลงช้าเพลงเร็วด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ สิบเพลงถ้าโอมจำไม่ผิด ถ้าโอมสิบเพลงเลยนะครับ ตอนนี้ยัง จำเนื้อว่าท่านใดพร้อมครับ <laughs> สิบเพลงเลย ฉันไม่จับพี่แป้ง ไม่รู้พี่แป้งไหมแต่ขอบคุณครับ ผม เฮ็ดอันนี้บ่เป็นครับเฮ็ดหม่องดึงคนเขาไล่ กลุ่มบ่เป็น พ่อใหญ่สิงห์สิบเพลงเด้อจ้า ไม่หมายถึงอมมีเพลงใหม่ประมาณสิบเพลงครับ ถ้าจำไม่ผิด
ฟังไม่ยังไง
แต่ตอนนี้อมร้องได้ประมาณสามเพลงครับมันไม่มีเวลาซ้อม เราต้องฝึกต้องอะไร ก็หา พยายามหาเวลาซ้อมนะครับ อยากฟังแล้ว มันมีแบบเพลงเป็นสไตล์แบบน่ารักครับ ก็ ลอง รอฟังนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปเฮ็ดแล้วครับเพลง แล้วก็มีแบบถ่ายหนังด้วยครับ มีโปรเจกต์ถ่ายหนังด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือคิดไปเอง <laughs> ยังไม่บอก เดี๋ยวบอกนะครับ ปักอยู่ในตู้เขาไม่ได้ล็อกตู้มาเปิด พี่มั่วอันปักให้ไปปักหนึ่ง
ไปเลย
เออขึ้นไปโหลด เดี๋ยวตามไป ผมดูเหมือนอ้วนขึ้นไหมครับหรือแบบพอดี แต่แขนอมนี่มันเริ่มนี่แล้วครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอากัน แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมกินน้ำก่อน ขอบคุณครับสำหรับ ของขวัญทุกชิ้นเลยเดี๋ยวผมยืนผมยืนให้เบิ้งกันได้ครับ ครับ มาไลฟ์บ่อยๆอมไลฟ์บ่อยไม่ได้ครับบางวันก็ไม่รู้ว่ามันว่างอะไรไหมแต่วันนี้โอมทำงานจนเสร็จแล้วก็มีเวลาพักอันนี้คือเวลาพักผ่อนของโอมเลยครับ จนหอดประมาณตีห้าตีห้าครึ่งต้องตื่น ตีห้าครึ่งตื่นมา หน้าอะไรล่ะ มาออกกำลังกาย มาทำความสะอาด แบบนี้ทุกๆวันจนตอนนี้อมชินแล้วครับแบบ ทำทุกวันจนชินจริงๆครับ หุ่นดีแล้วครับหุ่นก็น่าจะเหมือนเดิมครับ ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ แมนยู ใช่ มีเสื้อโอโมเสื้อกีฬามากี่ตัวสามตัวแต่เพิ่งได้ใส่ครับ เพิ่งได้ใส่ วันที่มาวันแรกไม่ได้เออไม่ได้เอาอะไรมาเลยนอกจากเสื้อแล้วก็เอกสาร แค่นั้นแล้วก็ พออยู่มาอยู่มา ก็บอกให้ทางบ้านส่งเสื้อมาให้ใส่ครับแล้วก็พวกครีม <laughs> พี่แอมมาสวัสดีพี่ออมแอมนะครับเอื้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งทายได้เอ็มวีเดี๋ยวผมสิกลับแล้วเคยทายยิปซีมันบ่ เดี๋ยวผมสิกลับน่าจะประมาณ บอกรถผมกลับยี่ห้าครับ พี่แอมผมกลับยี่ห้า ยี่ห้าแล้วผมสิอยู่บ้านจักสองสามมื้อ ยี่สิบเจ็ดผมน่าจะเข้าออฟฟิศไหมน่าจะค่ำๆยี่สิบแปดยี่สิบเก้าผมน่าจะว่างนะพี่แอมยี่พึ่งทายเดี๋ยวบ่เอื้อยเดี๋ยวผมสิเรียนให้ดอก อยากเรียนอยู่เด้ แมนอมกลับยี่ห้าครับเอื้อย อมกลับยี่ห้า ถ้ามันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับคันมีหยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมทักไปบอกเอื้อยเด้อ ยี่ห้า แมนครับประมาณนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมถามเบิ่งใบลาใบหยังก่อนครับ ขอบคุณรถตุกๆครับ ที่จริงโอมไม่กล้าไลฟ์สดนะครับมันกลัวอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็อ่ะไลฟ์ว่างพอดีคนอื่นยังไลฟ์ได้ ขอบคุณ คุณจิ๊บครับสำหรับเพชรเม็ดงามยินดีด้วยที่สองปีกลับบ้าน เชิญพี่แอมเชิญยังไงอ่ะ โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เฮ็ดจังไหน ปึ๊บ เนี่ย ปั๊บ บ่เป็นครับ ไม่รู้เป็นได้บ่แล้ว
เนี่ย
เอาบ่ได้ไปน้ำเพิ่นบ่
บ่แล้ว บ่ได้มาถ้ากันกลับมา
มันตกถิ่มไปซิ
เออ
กินบ่
กินรอบตัวมามา
ต้มตอนไหนอ่ะ
ฮะ
สวัสดีพี่เนิร์ดนะครับ จำได้จำพี่เนิร์ดได้
ไม่
มุมซ้ายๆใหญ่ กลับมาฉลองรถใหม่ใช่อ๋อรถใหม่ออฟเนาะ ออฟออกรถที่ยี่สิบเจ็ดพอดีใช่ครับตอนเย็นน่าจะถึงบ้าน ถึงบ้านที่ขอนแก่นยี่สิบเจ็ดพอดี เดี๋ยวผมไปครับ น่าจะไปยินดีกับรถออฟน้ำนะครับ โอมกดปุ่มข้างซ้ายมีห่วงหง อ่าตรงนี้ปุ๊บแล้วยังไงครับ เพิ่มผู้ จัดร่วมหรือเพิ่ม เพิ่มแขกรับเชิญ ผมว่าสิเชิญอยู่ครับแต่ว่า อ่ะเรามองนี่มองนี่คือหยัง มันต้องอีกฝั่งไลท์ใช่ไหมครับหรือยังไง ไม่เป็นครับ <laughs> ไม่เป็นครับ อมเขินครับอมเขินพี่ๆจริงๆนะครับ เดี๋ยว อีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมก็ได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้พี่ดูใหม่นะครับ อันนี้คือไลฟ์แบบ ให้พอหายคิดถึงกันก็พอนะครับคิดถึงพี่ๆเลยนะครับ เขิน มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนอนแล้วครับเพราะว่ามันมีเวลาไม่นาน เพราะว่าผมต้องนอนเร็วแล้วทีนี้มันต้องตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้านอนไม่ไม่เกินสามทุ่มครึ่งแล้วก็ตื่นไม่เกินตีห้าครึ่งนะครับ ก็กินข้าว อะไรปกติสามคาบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนอนแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ยังไม่ลืมน้องชายคนนี้นะครับที่ยังรักและก็ support นะครับ ทุกๆอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์เลยว่าพี่ๆแบบ <laughs> จริงใจกับน้องชายคนนี้มากนะครับ พูดคำไหนคำนั้นว่าจะ ไม่ลืมน้องชายหรือจะไม่ทิ้งนะครับ ผมก็ดูตลอดเลยครับ เวลาผมโพสต์ผมก็อ่าน เกือบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ๆก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ มันโควิดเนาะก็เข้าใจ แต่โอมก็ รับวัคซีนมาประมาณสองเข็มแล้ว ใช่ครับสองเข็มแล้ว น่าจะ กลับลากลับมาต้องได้ฉีดอีกเข็มสามไหมถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมไปแล้ว ไปเจอกันใหม่นะครับ หรือเจอกันที่ค่ายทีเดียวเลย ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ คุณนายนะครับ บ๊ายบาย